ออกกำลังกายเสร็จนะคะ ไม่ทานข้าวนะ ทานแต่ผลไม้ ชีวิตจิต ทานข้าวมาแล้ว
ต้องบอกว่าออกกำลังกายแล้วกินอะไรก็ได้อย่างนี้ได้อยู่
ขนุนอร่อยมากเลยนะ ชอบมากเลย
หวาน
หอม หอมมาก ขนุน ข้อดีคือขนุนมันหอม ระหว่างขนุนจะนึกถึงอะไรรู้ไหม
แล้วช่อง
ลอดช่อง ไม่ทับทิม เพราะว่า ซื้อใส่กับขนุนน่ะ หอมมากเลย เมืองไทยมีแต่ผลไม้อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ เรื่องจริงเนาะ ก่อนจะเอาอะไรเข้าปากอะ อยู่ให้เรากินเลยนะ อยากได้ร่างกายสุขภาพดีก็ทานแต่ของมีประโยชน์ ก่อนจะกินอะไรก็คิดสักนิดนะคะ อย่างเงี้ย มีประโยชน์ ขนุน กินขนุนแล้ว อย่าลืมอุดหนุนพี่ชมพู่กันเยอะๆนะคะในเซเว่น นะ จบก็เป็น <laughs> สวยมาก บ๊ายบายบ๊ายบาย